สดชื่นกันต่อเนื่องเต็มเครื่องกันอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คอบอลของผมบาสเทพบอลทุกท่านและสมาชิกในครอบครัวทุกคนด้วยนะครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทั้งหน้าช่องนะครับและในครอบครัวเทพบอลที่ตัวผมให้แนวทางไปเมื่อวานนี้เต็มเครื่องกระเบื้องแตกเลยนะครับไล่ตั้งแต่ตอนกลางวันครับฟุตบอลเจ็ดสีผมบอกแล้วว่าชัยนาทจะไม่แพ้ให้กับหมอนทองในเวลานะครับแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ได้เลยนะครับก็ยินดีกับแฟนบอลของอบจชัยนาททุกท่านด้วยนะครับแล้วเมื่อวานนี้ครับหน้าช่องที่ผมให้ไปครับให้ไปสามทีมมาครบทั้งสามทีมเลยในสี่แนวทางเต็มเครื่องกระเบื้องแตกเลยไล่ตั้งแต่คู่แมนยูกับสเปอร์ครับผมบอกแล้วว่าจะทำสกอร์กันเกินสามประตูขึ้นไปนะครับแล้วก็มาตามนัดครับซันเดอร์แลนด์นะครับไม่พ่ายกับอาร์เซนอลและก็อีกหนึ่งทีมครับเชลซีครับถล่มเอาชนะวูฟแฮมตันไม่ได้ใครที่ตามไปหน้าช่องยินดีด้วยทุกคนนะครับมากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องคือในครอบครัวเทพบอลแตกกันอีกแล้วครับซุปเปอร์ วี พี นะครับอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาตามนัดเลยแล้วก็อีกหนึ่งโครงการที่ผมให้ไปนะครับและตัวหนึ่ง วี ไอ พี ของผมเต็มเครื่องกระเบื้องแตกตามนี้เลยตามที่ขึ้นไว้เลยใครที่อยู่ในครอบครัวและตามบาสเทพบอลทั้งวันไปเมื่อวานนี้ทั้งบอลสดนะครับและที่ให้ไปเต็มเครื่องกันหมดเลยมาทั้งหมดเลยยินดีกับสมาชิกในครอบครัวทุกท่านด้วยนะครับส่วนพี่น้องท่านไหน เอฟ ซี ท่านใดครับดูคลิปของผมอยู่นะครับดูคลิปณตอนนี้อยู่นะครับและต้องการครอบครัวกีฬาที่มีความมั่นคงนะครับเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญมีความแม่นยำให้เข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องลังเลที่จะเข้ามาครับเพราะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยในการเข้ามาในครอบครัวเทพบอล วี ไอ พี ของเราในทุกวันครับเข้ามาแล้วคุณได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้การแนวทางฟุตบอลสดเราก็พร้อมรันกันให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับมีฟุตบอลเอเชียฟุตบอลยุโรปครับเราพร้อมจัดให้ครบจบในที่เดียวนะครับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี กันอีกครั้งครับในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับที่เก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลน่าสนใจเหมือนเดิมเลยตัวผมหยิบยกมาให้ครับจากสามลีกเลยหน้าช่องวันนี้ออเดอร์สามลีกเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันรับประกันผลกำไรให้ผมดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วดูแนวทางกระแสต่างๆมาแล้วว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับจะเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกในวันนี้นะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยนะครับไปที่เอติฮัดสเตเดียมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านตอนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ก่อนเกมครับซิตี้อันดับที่สามของตารางครับส่วนลิเวอร์พูลอันดับที่หกของตารางพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับวันนี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าทางด้านของซิตี้เปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับเจอกันมาในเกมล่าสุดนะครับในบ้านแมนซิตี้แมนซิตี้เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อสองครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่ถือว่าซิตี้ฟอร์มดีเลยห้าเกมหลังครับชนะสี่แพ้เพียงแค่เกมเดียวถือว่ามีฟอร์มการเล่นดีมากๆนะตอนนี้นะครับส่วนลิเวอร์พูลก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมานะเริ่มดีขึ้นมาในห้าเกมหลังครับชนะสามแล้วก็แพ้สองเกมถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีเหมือนกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับวันนี้นะครับตัวบาดเจ็บก็มีสองตัวครับมีทางด้านของโรดี้กับมาเตโอโควาซิชครับนอกนั้นพร้อมจัดชุดใหญ่เลยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมครับวันนี้นำทีมโดยทางด้านของโดกูเออร์ลิงฮาแลนด์ฟิลโฟเดนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลของกุนซือ อาร์เนอร์สล็อตครับวันนี้ตัวเจ็บก็มีอลิซองเบเกอร์ครับเลโอนี่นะครับเจเรมี่ฟินปงครับไบเซติดแล้วก็เอนโดครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับวันนี้มาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนำทีมโดยทางด้านของเอกิติเก้ครับฟลอเรนเวียสครับโซบอสไลพวกนี้พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมชอบที่ทางฝั่งของซิตี้มากกว่านะครับวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองและตอนนี้ฟอร์มกำลังดีมากๆครับคุณภาพนักเตะดูดีด้วยนะครับเปรียบกับลิเวอร์พูลครับถึงมีถึงถึงแม้นะครับมีฟอร์มที่กระเตื้องขึ้นมาแต่ผมมองว่าช่วงนี้ลิเวอร์พูลหลังรั่วจริงๆพร้อมเสียประตูได้ทุกเกมเลยมองว่านะครับด้วยระบบทีมและฟอร์มการเล่นตอนนี้ลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้สู้ซิตี้ไม่ได้คิดว่าเล่นในบ้านซิตี้ด้วยนะครับมีแรงจูงใจอยู่แล้วคิดว่าวันนี้เบียดลิเวอร์พูลได้นะครับอย่างน้อยหนึ่งประตูให้เชียร์นะครับทางด้านของลิเอ้ยทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สองนะครับเรามากันที่ศึกกันโชซีเรียอิตาลีครับเราไปที่จูซิเป้เมอัสซาหรือซานซีโร่ครับอินเตอร์มิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมีทางด้านของลาซิโอนะครับคู่นี้นะครับคิกออฟในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านได้เปรียบบังคับชนะสองประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับหนึ่งประตูหูแหว่งครับต้องชนะขาดสองประตูถึงจะเฮกันแบบเต็มๆนะครับทั้งคู่เจอกันมาครับเป็นอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเสมอกับลาซิโอมาสองประตูสองในเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่ครับถือว่าอินเตอร์มิลานฟอร์มดีครับห้าเกมหลังครับชนะสี่แพ้เพียงแค่เกมเดียวถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีณตอนนี้เลยทั้งฝั่งของลาซิโอครับในห้าเกมหลังพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับชนะสองเสมอสามก็ถือว่ามีฟอร์มอยู่ในระดับที่ดีเหมือนกันนะครับวันนี้ครับความพร้อมก่อนเกมเจ้าถิ่นนะครับอินเตอร์มิลานของคริสเตียนคิดวูนะครับวันนี้จะขาดทางด้านของมาเตโอดาเมียนครับแล้วก็เฮนริกมาคิตยานครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บสองตัวนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ครับวันนี้มาในระบบ สาม ห้า สอง เหมือนเดิมครับวันนี้นำทีมโดยพวกมาคัตตูรามครับเลาเตโรมาติเนสอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามทั้งฝั่งของลาซิโอทีมเยือนครับวันนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะพอสมควรหลายตัวเลยครับนำทีมโดยทางด้านของพวกกาเตยูนอสพวกนี้ครับเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมครับวันนี้นำทีมโดยทางด้านกุสตาฟอีริกเซนนะครับพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันนะครับผมอยากให้มองทางด้านของอินเตอร์มิลานมากกว่า นะครับวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองฟอร์มการเล่นดูดีกว่าคุณภาพเตะก็ดูดีกว่าทางด้านของทีมเยือนอย่างลาซิโออยู่แล้วนะครับถึงแม้ลาซิโอไม่แพ้ใครมาเจ็ดเกมแล้วแต่ผมมองว่านะครับต่างประเทศเปิดมาขนาดนี้ให้บังคับชนะสองประตูผมว่านะครับมีอะไรพิเศษแน่นอนสำหรับอินเตอร์คืนนี้และด้วยฟอร์มการเล่นนะตอนนี้ดูดีกว่าทางด้านของลาซิโออยู่แล้วฉะนั้นคิดว่าชนะได้ครับเต็มที่คือหูแหว่งนะครับลุ้นประตูที่สองของอินเตอร์มิลานดีกว่าเลือกเชียร์ด้านของอินเตอร์มิลานไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สามนะครับปิดท้ายออเดิร์ฟสำหรับหน้าช่องครับเรามากันที่ศึกลาลิก้าของสเปนครับไปที่สนามครับเอสตาดิโอนเดบาไลดอสนะครับเป็นทางด้านของเซตาบิโก้ครับจะเปิดบ้านตอนรับการเยือนของบาร์เซโลนาครับคู่นี้ก่อนเกมครับเซตาบิโก้อันดับที่สิบสามของตารางครับส่วนทางด้านของบาร์เซโลนาอันดับที่สองตารางลาลิก้าณตอนนี้นะครับวันนี้คิกออฟกันเวลาตีสามตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าบาร์ซ่าบุกมาได้เปรียบครับต้องบังคับชนะสองประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮ ถึงจะยิ้มกันได้นะครับเจอกันมาในเกมล่าสุดครับในบ้านบาซ่าบาซ่าเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเซลตาบิโก้มาสี่ประตูต่อสามนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังในทุกรายการถือว่าเซลตาบิโก้ฟอร์มดีมากๆครับห้าเกมหลังทุกรายการครับชนะมาห้าเกมรวดไม่แพ้ไม่เสมอใครถือว่าฟอร์มการเล่นดีเลยทั้งฝั่งของบาร์เซโลนาครับห้าเกมหลังก็ถือว่าดีนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมครับก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีพอสมควรนะตอนนี้เหมือนกันนะครับวันนี้ก่อนเกมครับสภาพความพร้อมของของของทีมวันนี้นะครับทางด้านของเซลตาบิโก้ครับวันนี้จะขาดตัวผู้เล่นก็เกณฑ์หลักอยู่ประมาณ สามสี่ ตัว นอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนเดิมครับวันนี้นำทีมโดยทางด้านของเฟรานจุดก้านะครับพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทั้งฝั่งของบาร์เซโลนาครับวันนี้ขาดตัวผู้เล่นแกนหลักก็พอสมควรเหมือนกันอย่างกาบี้เปดี้ลาฟินยาพวกนี้นะครับมาร์คอันเดรเตเกนเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมครับวันนี้นำทีมโดยทางด้านของลามินยาเมาครับเฟรานตอเรสอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันนะอาจจะแปลกหน่อยผมชอบที่เซลตาบิโก้ในบ้านมากกว่า นะครับจริงอยู่ครับความได้เปรียบทุกอย่างนะครับอยู่ที่บาซ่าอยู่แล้วคุณภาพนักเตะระบบการเล่นต่างๆแล้วนะครับฟอร์มโดยรวมก็ดูดีทีเดียวสำหรับบาซ่าแต่วันนี้ทางด้านของเจ้าถิ่นครับเซลตาบิโก้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลและฟอร์มช่วงหลังดีจริงๆผมคิดว่าวันนี้ต่อกรกับทางด้านของบาซ่ามันนะครับและคิดว่ามุมแบ่งแต้มมีสูงมากทีเดียวบาซ่าปัญหาเยอะด้วยตอนนี้ลามินยามาก็มีปัญหาส่วนตัวเยอะด้วยผมคิดว่าขาดสมาธิเหมือนกันคาดว่าวันนี้เซลตาบิโก้ไม่แพ้นะครับผมคิดว่าไม่แพ้หรือเต็มที่คือแพ้แค่ลูกเดียวนะครับแต่ผมมองว่ามุมเสมอมีกว้างมากจริงฉะนั้นครับวันนี้เลือกเชียร์หน้าของเซลตาบิโก้ไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปออเดิร์ฟสามทีมหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์หน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอินเตอร์มิลานแล้วก็ปิดท้ายด้วยเซลตาบิโก้ครับสามทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรผมรับประกันนะครับและฝากกันไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมครับบาสเทพบอลที่กับ เอฟ ซี หน้าช่องในทุกๆวันครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมานะครับทำคลิปแบบว่าชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้และสุดท้ายฝากกันไว้ครับเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับมาเอากันได้เลยนะครับในครอบครัวเทพบอลครับทางเข้าง่ายนิดเดียวปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายเล็กๆอยู่ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันมารับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันครบทุกคู่ครบทุกลีกอย่างแน่นอนจัดให้ทุกวันอยู่แล้วผลงานของผมมีให้เห็นทุกวันจริงๆนะครับฉะนั้นเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ